ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ อ่านให้ฟัง by She เสียงอ่านหนังสือประจำวันนี้ ภาวนาเริ่มต้น ณ กม.ศูนย์ เล่าเรื่องโดยประมวล เพ็งจันทร์ ชวนคุยและเรียบเรียงโดยวรุณวานสว่างโสภากุล บทที่สี่ รูปแบบที่ไร้รูปแบบ คุณวรุณวานตั้งคำถามว่า กระบวนการบ่มเพาะทางจิตใจเพื่อละอกุศลและเพิ่มพูนกุศลนี้มีสูตรสำเร็จไหม ท่านอาจารย์ได้ตอบคำถามนี้ว่า กระบวนการนี้บอกเป็นสูตรสำเร็จไม่ได้ ไม่เช่นนั้นจะกลายเป็นรูปแบบ พอมีรูปแบบคนก็จะสนใจรูปแบบและพยายามจะรักษารูปแบบ การรักษารูปแบบของคนกลุ่มแรกๆอาจยังเห็นความหมายอยู่ด้วย แต่พอรักษาไปรักษาไป ความหมายมันอาจจะลางเลือน เพราะเราไปให้ความสำคัญกับรูปแบบ แต่ถ้าไม่มีรูปแบบเลย ความหมายซึ่งเป็นนามธรรมก็ไม่ปรากฏ เหมือนเราพูดถึงความหมายในหนังสือ ซึ่งจริงๆไม่ใช่เพียงรูปลักษณ์ของตัวอักษร แต่มีความหมายที่แฝงเร้นในอักษรนั้น อักษรแต่ละตัวไม่ได้มีความหมายอะไร เมื่อมาเชื่อมโยงกันจึงเกิดความหมาย คำก็เช่นกัน แต่ละคำก็อาจไม่มีความหมายเพียงพอที่จะเป็นพลัง เมื่อสร้างให้เป็นประโยคจึงจะเกิดความหมายขึ้นในใจเรา รูปแบบเป็นสิ่งจำเป็น แต่ต้องมองให้เห็นว่ามันยึดโยงอยู่กับความหมาย ขอให้เราเข้าใจความหมายที่แฝงอยู่ในทุกๆรูปแบบด้วย ความหมายที่ว่าก็กลับไปสู่นิยามของการภาวนา ซึ่งก็คือการบ่มเพาะให้กุศลธรรมงอกงามขึ้นภายในเนื้อในตัวเรา กุศลธรรมนี้มีชื่อเรียกย่อยอีกเยอะแยะ เช่น เมตตาธรรม การุณยธรรม เมื่อกุศลธรรมงอกงาม อกุศลธรรมก็จะค่อยๆสลายไป ความกลัว ความอยากได้ ความอหังการที่เป็นอกุศลจะค่อยๆจางคลายไป คุณวรณวานถามต่อว่า เราจะบ่มเพาะกุศลธรรมโดยใช้รูปแบบได้อย่างไร ท่านอาจารย์ตอบว่า เราต้องเข้าใจกระบวนการ โดยกลับมาสู่ใจของเรา ใจของเราณขณะปัจจุบันนี้ถูกยึดครอง มองให้เห็นภาพว่าอะไรมายึดครองพื้นที่ในใจเรา แล้วเราจะให้สิ่งเหล่านี้ออกไปจากใจเรา เช่น ชาวพุทธมหายานหรือวัชรยาน จะใช้ภาพเป็นรูปลักษณ์ของการภาวนา โดยเพ่งมองไปที่รูปลักษณ์นั้นให้เกิดความกระจ่าง ภาพที่เผยแพร่ในไทยมากก็คือภาพภวจักร ภวะคือภพ จักรคือการหมุนเวียน ภาพนี้เป็นภาพห่วงโซ่ของชีวิต วงกลมในสุดเป็นภาพสัตว์สามชนิดคือ งู หมู ไก่ วงถัดมาเป็นรูปนรกสวรรค์ มีมืดมีสว่าง วงถัดออกมาอีกเป็นรูปปฏิจจสมุปบาท ถ้าดูแล้วจะเหมือนสอนธรรมะในความหมายง่ายๆ แต่จริงๆมันคือภาพของการภาวนา ซึ่งจะน้อมใจเราให้เกิดความกระจ่างขึ้นภายใน เมื่อก่อนภาษาธรรมค่อนข้างยากสำหรับคนท้องถิ่นที่สนใจเรียนรู้ธรรม เขาจึงทำภาษาให้เป็นภาพ เขาใช้ภาพหมูไก่งูแทนอกุศลธรรม คืออกุศลมูลที่เป็นต้นเหตุของอกุศลธรรมทั้งมวล โดยเอานิสัยของสัตว์ทั้งสามประเภทนี้มาใช้เปรียบเทียบ ไก่เดินไปที่ไหนก็จิกไปเรื่อยๆ หาอาหารกินไปเรื่อยๆ บุคลิกลักษณะของไก่ถูกนำไปอธิบายสภาวะจิตที่ถูกยึดครองด้วยความโลภหรือความอยาก เรียกว่าโลภะหรือราคะ งูในความรู้สึกของคนคือมันฉก มันกัด มันประทุษร้ายทันที เขาเอางูมาเป็นภาพของโทสะ หมูเป็นภาพของโมหะ หมูมันนอน มันอยู่โดยไม่คิดจะทำกิจกรรมอะไรเลย ภาพสัตว์สามตัวนี้อยู่ในใจกลางของภพภูมิที่เป็นอยู่และเป็นไป เขาจึงบอกว่านี่คืออกุศลนะ และสิ่งเหล่านี้ปรากฏให้เรารู้ได้ การภาวนาคือการทำให้ความหมายทั้งสามประการนี้หายคลายไปจากใจเรา มันไม่หายได้ในพริบตา แต่ขอให้หมายรู้ไว้ว่าจิตของเราไม่ควรจะมีสภาวะสามประการนี้เข้ามายึดครอง การภาวนาคือการระมัดระวัง หรือที่เรียกว่าสังวร เพื่อไม่ให้อกุศลธรรมสามอันนี้ยึดครองพื้นที่ในใจเรา อันนี้คือจุดเริ่มต้นของภาวนา และนี่คือความหมายของภาวนา ภาพที่ปรากฏนี้เป็นภาพลักษณ์ข้างนอก แต่จริงๆแล้วถ้าเราเห็นสิ่งที่เป็นอกุศลที่เราจะละคือโลภโกรธหลงสามประการนี้อยู่ในใจเราเมื่อไหร่ ก็ให้เรารู้เลยว่านี่คือจุดหมุนของภวจักร มันเป็นความหมุนวนหรือกระบวนการเปลี่ยนแปลงอยู่ในใจของเรา ซึ่งก็คือการเคลื่อนย้ายไปในภพภูมิต่างๆ ที่สำคัญคือในการภาวนาทั้งหมดทั้งสิ้นที่เราพูดถึงนี้ อยู่ในโอบกอดของกาลเวลา ซึ่งก็คือพระยมที่เอามือโอบเอาไว้ แล้วก็มีภาพของพระชี้ไปที่วงล้อธรรมจักร ว่าเราจะออกจากสังสารวัฏนี้อย่างไร ก็คือเราต้องปฏิบัติทานศีลภาวนา รูปแบบจะเป็นอย่างไร จะทำอย่างไรก็เป็นเทคนิค เราอาจจะสนใจเชิงเทคนิค ก็แสวงหาเทคนิคได้ แต่การแสวงหาไม่ใช่แค่หยิบฉวยอย่างฉาบฉวย หากนำมาบำเพ็ญบ่มเพาะแล้วก่อให้เกิดผล คือทำให้พื้นที่ในใจเราจางคลายไปจากสามสภาวะนี้ได้ ก็เป็นรูปแบบที่ดีที่เหมาะสม ถ้ายังไม่ได้ก็แสวงหาไปเรื่อย คุณวรุณวานขอคำอธิบายต่อว่า ขออาจารย์ยกตัวอย่างรูปแบบที่อาจารย์ใช้ภาวนาบ่มเพาะจนกระทั่งสามสภาวะนี้จางไป ท่านอาจารย์ตอบว่า อกุศลมูลที่สำคัญที่สุดคือโลภะ คือความโลภ มันคือสภาวะจิตที่ปล่อยให้เกิดความรู้สึกปรารถนา ความอยาก ความต้องการอยากจะได้ อยากจะครอบครอง อยากจะเก็บสิ่งนี้มาเป็นของเรา ตัวอกุศลมูลถ้ามีอยู่ในตัวเราแล้วจะปรากฏเป็นความหมายต่างๆในใจเรา ทำให้เรามีชีวิตอยู่โดยมีความอยากเป็นเจ้าเรือน เป็นตัวปรุงรสชีวิต ชีวิตนี้จะมีความสุขต่อเมื่อได้ ถ้าไม่ได้หรือสูญเสียก็จะเป็นทุกข์ สุดท้ายเราก็กลัวที่จะไม่ได้ หรือกลัวที่จะสูญเสีย และชีวิตของเราก็ถูกขับเคลื่อนด้วยความกลัวสูญเสีย หรือกลัวที่จะไม่ได้สุดท้ายชีวิตก็หมุนวนอยู่ตรงนี้ ผมเป็นคนที่ถูกกดดันด้วยการต่อสู้ด้วยตัวเอง ผมกระหายใคร่รู้ ใคร่เรียนหนังสือ การเรียนหนังสือเป็นสิ่งที่ท้าทายมาก เพราะฉะนั้นเวลาไปเรียนหนังสือ หรืออะไรที่ต้องสอบให้ผ่าน ผมจะกลัวไม่ผ่านมาก ความกลัวนี้กลายเป็นพลังให้ผมขยัน อดทน และมีความสุขมากเมื่อสอบได้ ยิ่งถ้าสอบได้ที่หนึ่ง ชนะผู้อื่นผมจะมีความสุขมาก และผมไม่เคยคิดว่าสิ่งเหล่านี้เลวร้ายอะไร จนกระทั่งเราอายุมากและเกิดความรู้สึกบางอย่างที่ทำให้รู้ว่า ใจของเรายังเต็มไปด้วยความกระหายใคร่อยากนี้ ยังเอาความอยากมาปรุงแต่งรสชาติของชีวิต ผมรู้ปัญหานี้ผมก็ไปทำสมาธิ ทำภาวนาใคร่ครวญ แต่ทำไมความอยากในใจจึงยังไม่คลายไป จนกระทั่งเกิดเหตุการณ์หนึ่งซึ่งเป็นเรื่องเล็กๆแต่ยิ่งใหญ่มากสำหรับผม สมัยที่ผมเป็นอาจารย์อยู่มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ผมไปเป็นพิธีกรดำเนินรายการทีวี ให้กับสถานีโทรทัศน์ช่อง สิบเอ็ด ระเบียบของกรมประชาสัมพันธ์กำหนดว่า ผู้จัดรายการและพิธีกรทางรายการวิทยุและโทรทัศน์ จะต้องมีใบประกอบวิชาชีพนี้ ผมจึงต้องไปสอบใบผู้ประกาศ โดยไปที่สำนักประชาสัมพันธ์เขตสามซึ่งสมัยนั้นอยู่ที่จังหวัดลำปาง ก่อนสอบเขาจะอบรมให้ก่อนสองวัน ผมก็เรียนและพักอยู่ด้วยกันกับผู้สมัครสอบทั้งหมด ซึ่งส่วนใหญ่เป็นนักจัดรายการวิทยุ ทำให้กลายเป็นเพื่อนกัน วันที่สามเราไปสอบ การสอบแบ่งเป็นสามช่วง คือเช้า บ่ายและเย็น ผมจับฉลากได้สอบช่วงบ่าย ตอนที่ผมไปนั่งรอสอบ เขาเอาผลสอบของเพื่อนที่สอบช่วงเช้ามาแจ้งให้ทราบ การสอบต้องได้คะแนนห้าสิบขึ้นไปจึงถือว่าผ่าน เขาไม่ประกาศว่าผ่านไม่ผ่าน แต่จะประกาศคะแนนว่านายนั้นได้คะแนนเท่าไหร่ แล้วส่วนใหญ่มันจะอยู่ที่ สี่สิบห้า สี่สิบหก สี่สิบเจ็ด สี่สิบแปด สี่สิบเก้า มีสักครั้งที่ได้ห้าสิบเอ็ดก็เฮกัน เข้าไปกอดกัน ทุกครั้งเวลาที่เขาประกาศแล้วไม่ได้ ทุกคนก็จะเข้าไปแสดงความเสียใจ เจ้าตัวก็น่าเศร้า ขณะที่ฟังอยู่ ทุกคนจะเข้ามาบอกว่าอาจารย์สอบผ่านอยู่แล้ว เพราะเป็นอาจารย์ เป็นด็อกเตอร์ เป็นพิธีกรรายการทีวี ผมก็รู้สึกแปลก พอผมสอบเสร็จก็มานั่งรอผล คนกลุ่มที่สามก็ทยอยเข้าไปสอบ พอเขาเอาผลการสอบมาอ่านให้ฟัง ทุกคนก็จะเฮ จนอ่านมาถึงชื่อผม นายประมวลเพ็งจันทร์ ได้คะแนน สามสิบเก้า คะแนน ต่ำมากเลยนะ สามสิบเก้า เพราะว่าปกติมันต้อง สี่สิบ ขึ้น ของผมนี่ไม่มีเลขสี่นำหน้า เขาให้กำลังใจด้วยการให้ สามสิบเก้า ความรู้สึกอันหนึ่งก็คือ ตอนที่เขาอ่านว่าประมวลเพ็งจันทร์ สามสิบเก้า ผมหันไปมองคนที่สอบตกไปแล้ว เช่น สี่สิบห้า สี่สิบหก สี่สิบเจ็ด เขาบอก อาจารย์ก็ตกเนอะ คือเขายังไม่กลับ แล้วเขามีความสุขที่อาจารย์ได้น้อยกว่า แล้วก็ตกเหมือนเขา ขณะนั้นผมไม่ได้คิดอะไรมาก เพราะเป็นเวลาบ่ายค่อนไปทางเย็นแล้ว ทำให้ต้องนั่งรถกลับเชียงใหม่ทันทีที่ทราบผล เมื่ออยู่บนรถปรับอากาศแล้วผมได้นั่งอยู่นิ่งๆ เอาอารมณ์ตัวเองมาวาง และใคร่ครวญว่ามีสิ่งแปลก ปกติถ้าผมสอบไม่ผ่าน ผมจะเจ็บปวด ที่ทำหน้าที่ให้ประสบผลสำเร็จไม่ได้ แต่ครั้งนี้แปลก ผมกลับรู้สึกมีความสุขที่ผมสอบตก ผมนั่งใคร่ครวญความรู้สึกของผมเหมือนนั่งทำสมาธิภาวนา จนกระทั่งรถขับมาถึงยอดขุนตาล ตรงนั้นจะมีหอพระพุทธรูป แล้วเป็นประเพณีของคนขับรถที่ต้องบีบแตรสามครั้ง ผมก็เลยยกมือไหว้พระพุทธรูปยืนที่อยู่ทางขวามือ ตรงนั้นเหมือนกับเป็นจุดที่ทำให้ผมบรรลุถึงความหมายที่ผมเรียนในเชิงทฤษฎีมา ผมนึกถึงปฏิญญาของพระโพธิสัตว์ ซึ่งขอมีชีวิตอยู่ตราบเท่าที่ยังมีสัตว์ที่ต้องเผชิญกับห้วงทุกข์ ผมรู้เลยว่านี่คือความหมายที่วิเศษมหัศจรรย์ ผมรอเวลามานานมากกว่าจะสัมผัสความหมายนี้ เรามีความสุขเพราะเราเป็นเหตุ หรือได้กระทำสิ่งที่ทำให้ผู้อื่นมีความสุข ถ้าผมสอบได้แน่นอนผมมีความสุข แต่เพื่อนคนอื่นที่สอบตกก็ยังทุกข์อยู่ดี แต่ทันทีที่เขาเห็นผมสอบตกเหมือนเขา ได้คะแนนน้อยกว่าเขา อาจจะน้อยที่สุด คนที่ได้สี่สิบขึ้นไปจึงมีความสุข ความสุขนี้หมายถึงการที่เรามีความทุกข์ร่วม และความทุกข์ร่วมมันกำลังกลายเป็นความสุข เรารู้ด้วยความคิดมาเป็นเวลานานก่อนหน้านี้ว่าความสูงส่งของพระโพธิสัตว์ที่ยอมทุกข์เพื่อทำกิจให้เกิดความสุขให้กับสรรพสัตว์มีความหมายว่าอย่างนั้น แต่ไม่เคยเข้าไปสู่ใจผม แต่วันนั้นผมรู้เลย ผมกลับมามหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ผมสอนวิชาอะไรไม่รู้ ผมพูดเรื่องนี้อยู่นานทีเดียว ผมรู้สึกว่าเรื่องนี้ต้องรีบสอน ไม่ใช่สั่งสอน แต่รีบบอกนักศึกษาให้รู้ว่า ผมใช้เวลานาน ห้าสิบเอ็ด กว่าปีบนโลกใบนี้ กว่าจะมาถึงจุดนี้ ขอให้พวกคุณอย่าใช้เวลานานเท่าผม ช่วยไปถึงจุดนี้ให้เร็วเสียกว่านี้ และจะพบว่ามันวิเศษมากที่เราจะมีชีวิตที่เหลืออยู่ เพื่อยอมเผชิญกับสิ่งที่เป็นความหวั่นกลัวของคนอื่น กระบวนการภาวนาทำให้เกิดปัญญาญาณ ทำให้โลภะอันเป็นเจ้าเรือน ถูกแทนที่ด้วยเมตตาธรรม เกิดความหมายอะไรบางอย่างซึ่งเป็นจาคะ เป็นเมตตาเกิดขึ้นในใจเรา แล้วความหมายที่กำลังปรากฏขึ้นเป็นตัวเรา มันมีความหมายมาก ผมเคยพูดอยู่เสมอด้วยภาษาของคนที่สอนวิชาทางพุทธศาสนาว่า เราจะต้องมีชีวิตไปถึงจุดจุดหนึ่งที่เรามีความสุขจากการให้ ไม่ใช่มีความสุขจากการได้ ณ ตอนนั้น เราสอนคนอื่นด้วยคำพูดที่มาจากความคิดว่าความหมายที่สูงส่งของชีวิตต้องมาจากการให้ ไม่ใช่มาจากการได้ เมื่อใดที่เรามีความสุขจากการได้ แสดงว่าเราเต็มไปด้วยโลภะ แต่ถ้าเมื่อใดที่เรามีความสุขจากการได้ให้ ให้สิ่งของ ให้อะไรก็แล้วแต่ที่เป็นการสละไป เราสูญเสียไป แต่มีความสุขที่คนอื่นจะได้สิ่งนั้น นั่นแหละคือความหมายที่แท้จริงของคำว่า การขัดเกลาจนจิตนี้ค่อยๆมีโลภะคลายออก เมื่อก่อนผมได้แต่พูด แต่วันที่นั่งรถจากลำปางกลับมาเชียงใหม่ ผมรู้เลยว่านี่คือความหมายที่ลึกซึ้ง และความหมายนี้เกิดขึ้นไม่ได้โดยการคิด จะต้องค่อยๆบ่มเพาะ ผมมาถึงจุดจุดหนึ่งที่การบ่มเพาะมันมาถึงเวลา หลังจากวันนั้นผมรู้ได้เลยว่าความรู้ชุดนี้ยิ่งใหญ่ ยิ่งใหญ่จนกระทั่งผมรู้สึกเปลี่ยนไปเลย ทุกปีที่ภาควิชาจะประเมินเพื่อพิจารณาเลื่อนขั้นเงินเดือนให้ข้าราชการ ผมจะแจ้งให้ที่ประชุมทราบทุกปีว่า ไม่ต้องเอาผมไปเป็นเกณฑ์เพื่อพิจารณาเทียบเคียงกับคนอื่น เพราะผมมีเงินเดือนมากพอแล้ว ผมไม่มีลูกไม่มีภาระอะไรเลย เพื่อนๆเราในภาควิชายังมีลูกต้องดูแล บางคนยังต้องดูแลพ่อแม่ด้วยซ้ำไป ขออย่าเอาผมไปทำให้เพื่อนสูญเสียโอกาสที่จะได้เงินเดือนสองขั้นเลย ผมมีความพอมากและผมคิดว่าเงินเดือนผมมากแล้ว คำพูดนี้ไม่ได้แกล้งพูดให้ดูดี แต่ผมรู้สึกอยากให้จริงๆ เขามีโควต้าให้กับภาควิชาว่าภาควิชานี้มีอาจารย์กี่คน เพราะฉะนั้นเปอร์เซ็นต์ที่จะได้สองขั้นก็ประมาณคนครึ่ง คนหนึ่งนั้นได้แน่ อีกครึ่งอาจต้องเอาไปหารเฉลี่ยรวมกัน ผมอยากให้นักศึกษาเข้าใจสิ่งนี้ จนกระทั่งผมยอมลงทุนสละสิ่งอื่นหมดเลย เช่น ยอมเลิกให้เกรดด้วยตัวผมเอง แล้วชวนนักศึกษามาช่วยกันคิดว่าเราควรจะให้เกรดอย่างไร แต่ลึกๆในใจผม ผมอยากให้นักศึกษาที่มาเรียนวิชาผม มีความสุขจากการได้เกรดต่ำๆ ซึ่งทำยาก เพราะทุกคนจะมีความสุขก็ต่อเมื่อตัวเองได้ เอ แต่ผมเชื่อว่ามันทำได้ ผมเอาสถานการณ์ทั้งหมดมานั่งเรียน มาทำความรู้จัก มาเป็นเพื่อน เป็นมิตร ในการให้เกรด ถ้าเรามีนักศึกษาสัก สิบ ยี่สิบ คน คนที่จะได้ เอ มีไม่เกิน ห้า คน ถ้ามีมากกว่านั้นผมต้องไปชี้แจงกับกรรมการวิชาการของคณะแล้ว ถ้าให้ เอ เกินร้อยละห้าจะเกิดคำถาม เพราะตามทฤษฎีของการให้เกรดมันต้องเป็นรูปภูเขา หมายถึงว่าเกรดที่อยู่กลางๆมีมากที่สุด เกรด เอ หรือเกรด ดี หรือถ้ามี F มันต้องอยู่ระดับเชิงเขา ในวิชาของผมนักศึกษาทุกคนเป็นคนให้เกรด เมื่อก่อนมีการแอบตกลงกันว่าฉันจะให้เกรด เอ เธอ แต่เธอต้องให้เกรด เอ ฉันนะ แต่สุดท้ายมีปรากฏการณ์หนึ่งที่ทำให้ผมมีความสุขมากคือ นักศึกษาคนหนึ่งจากคณะศึกษาศาสตร์ เขาติดเกม แล้วมีปัญหาเกรดไม่ถึงจนต้องถูกรีไทร์ เพื่อนรุ่นพี่ผู้หญิงของเขาที่มาเรียนกับผมมาบอกผมว่ารุ่นน้องคนนี้จะถูกรีไทร์ตอนสิ้นปีอยู่แล้ว เขาไม่มีทางทำเกรดได้ แต่อยากให้มาเรียนกับผมก่อนที่จะถูกรีไทร์ โดยไม่ได้หวังว่าจะให้ช่วยเรื่องเกรด พอเขามาเรียนผมคิดว่าเรื่องของเขาไม่ควรเป็นความลับ ควรจะพูดจาปราศัยเพื่อให้เราเรียนรู้จากกันและกัน ที่สำคัญผมบอกว่า คุณเรียนรู้จากผมนี่ไม่เท่าไหร่นะ แต่คุณเรียนรู้จากเพื่อนสิสำคัญ เพราะผมเหมือนคนที่อยู่ต่างสถานการณ์กับคุณ สิ่งที่ผมทำได้คุณอาจจะทำไม่ได้ แต่สิ่งที่เพื่อนคุณทำได้ ถ้าเป็นความดีคุณก็ควรทำได้ เพราะเขาอยู่ในเงื่อนไขเดียวกับคุณ ในห้องเรียนเราก็คุยกันเรื่องน้องคนนี้ เขาเป็นคนที่ไม่ค่อยพูด นิสัยส่วนตัวเขาเป็นคนดี แต่ความที่เขาไปติดเกม เขาเลยไม่สนใจจะเรียนหนังสือ เราคุยกันไปในห้องเราทุกคนจนกระทั่งมีความรู้สึกอะไรบางอย่าง เมื่อถึงเวลาให้เกรด นักศึกษาไปถกกันเครียดมากอยู่ สองสาม วัน สุดท้ายนักศึกษาคนนี้ได้ เอ และทุกคนในห้องไปแย่งเอาเกรด ดี หรือเกรดอะไรก็แล้วแต่เพื่อชดเชย ผมบอกนักศึกษาว่าการให้เกรด เอ ไม่ได้หมายความว่าเขาเก่ง แต่หมายถึงว่าเขาเป็นผู้ให้ความรู้ที่มีคุณค่าอันสูงส่งกับเรา เราต้องรู้สึกให้ได้ว่าเราได้เรียนรู้อะไรจากใคร อย่าไปตั้งคำถามว่าเขาเรียนรู้อะไรได้มาก เขาจึงได้ เอ ให้ถามตัวเองว่าเราได้เรียนรู้อะไรจากใคร ถ้าเราได้เรียนรู้อะไรจากใครที่เรารู้สึกว่าได้ความรู้ที่คุ้มค่าดีมาก เพื่อนคนที่ให้ความรู้เราควรจะได้ เอ เราปิดการเรียนในภาคนั้นด้วยความรู้สึกมีความสุข นักศึกษาเพื่อนเราคนนั้นไม่ถูกรีไทร์เพราะเขาได้ เอ ตัวหนึ่ง มันไปดึงคะแนนให้ขึ้นมาพ้นเส้นอันตราย พอพ้นเส้นอันตรายเลยทำให้เขาเกิดความหมายพลิกเปลี่ยน เพื่อนคนหนึ่งที่ได้ดีด็อกไป เขาบอกต่อหน้าผมและต่อหน้าเพื่อนว่า อาจารย์ครับ ในชีวิตของผม ผมไปเรียนที่ไหน ผมก็หวังจะได้ เอ และผมก็จะจดจำว่าผมได้ เอ วิชาอะไรบ้าง ผมไม่อยากคิดถึงวิชาที่ผมได้ บี แต่ผมมีความสุขมากเลยที่ในวิชาของอาจารย์ผมได้ ดีด็อก และผมรู้สึกว่าการที่ผมได้ ดีด็อก มันมีที่มา มันมีความหมาย และที่สำคัญคือผมได้เพื่อนของผมคนหนึ่ง ที่ผมได้เรียนรู้จากเขา เพื่อนผมคนนี้สอนผมเยอะเลย ผมหยิ่งทะนงกับความสำเร็จของตัวเองมาก และไม่ใส่ใจเพื่อนเลย วันนี้พอมาเรียนแล้วมารับรู้ปัญหาของเพื่อนแล้ว ทำให้เรารู้สึกได้เลย คำพูดแบบนี้ทำให้นักศึกษาจากคณะศึกษาศาสตร์คนนี้รู้สึกอะไรบางอย่างเหมือนกัน พอเขาพ้นขีดอันตรายแล้ว เขาจึงมีกำลังใจที่จะพลิกฟื้นและเรียนต่อไปได้ จากนั้นเขาก็มานั่งในห้องเรียนวิชานี้ของผมตลอด มาเพื่อบอกน้องๆให้รู้ว่า สิ่งที่เขาเรียนรู้จากวิชานี้คืออะไร เขาไม่ได้เรียนรู้จากผมในความหมายว่าผมสอนนะ แต่เขาเรียนรู้จากอะไรบางอย่าง ประเด็นเหล่านี้คือการภาวนาเพื่อทำให้จิตของเรามีจาคะ จาคะคือความสุขที่ได้เสียสละ ได้มอบสิ่งที่ควรจะเป็นของเราให้เป็นของคนอื่น เวลาที่เราควรจะทำเพื่อตัวเราเอง เราก็เอาเวลานี้ไปทำเพื่อผู้อื่น พลังที่เรามีอยู่ แทนที่เราจะเอามาใช้เพื่อทำสิ่งที่เป็นประโยชน์ส่วนตัว ก็เอาไปใช้เพื่อทำให้ใครสักคนหนึ่งที่เราคิดว่าเขาควรได้รับ มันจึงไม่มีรูปแบบที่ชัดเจน เพราะว่าเมื่อเวลาผ่านไปแล้ว บางคนยังตอบไม่ได้เลยว่าทำสิ่งเหล่านี้ได้อย่างไร รู้แต่เพียงว่าสิ่งที่เราปรารถนาจะให้เกิด มันเกิดขึ้นแล้ว ความปรารถนาที่เราพูดถึงก็คือความรู้สึกมีความสุขที่เราได้สละสิ่งนี้ไปให้กับคนอื่น แม้กระทั่งเวลา เหมือนผมมีความสุขเมื่อเห็นเพื่อนที่กำลังน่าเศร้า ยิ้มได้เมื่อผมสอบตก และผมมีความสุขกับการสอบตก อารมณ์นี้เกิดจากการภาวนาของผมที่สั่งสมมาโดยตลอด เมื่อผมนั่งรถกลับจากลำปาง ผมจึงรู้ได้ว่า การภาวนาแปรเปลี่ยนสภาวะจิตของเราได้ ผมเปลี่ยนจากคนที่เคยมีความสุขต่อเมื่อชนะผู้อื่น มาเป็นผู้ที่มีความสุขเมื่อผมแพ้ได้ ตั้งแต่เด็กๆแล้วผมต้องสอบให้ได้ที่หนึ่ง แม้กระทั่งผมมาบวชเป็นสามเณร ผมก็ต้องสอบให้ได้ที่หนึ่ง ผมจะเจ็บปวดมากเมื่อสอบไม่ได้ อารมณ์แบบนี้ทำให้ผมมีปัญหาบางประการ เช่น เมื่อผมไปสอบปริญญาหกประโยค แล้วพบว่าข้อสอบรั่ว คนอื่นไม่ได้เรียนอะไรมากแต่ทำข้อสอบได้ ผมสิเรียนหนังสือแทบเป็นแทบตาย ทำไมผมต้องมาแข่งกับคนเหล่านี้ ผมเอากระดาษข้อสอบพลิกคว่ำลง แล้วตั้งจิตกำหนดหมายว่าผมจะไม่สอบ ผมจะไม่ยุ่งบาลีอีกแล้ว นั่นคือเหตุที่ผมไม่ก้าวหน้าในการเรียนบาลี การภาวนาเป็นวิถีแห่งการที่เราได้เกิดการเรียนรู้และเปลี่ยนแปลงเมื่อเราเห็นผลว่าจิตของเราเปลี่ยนจากจิตที่มีความสุขเพราะเราได้ เป็นจิตที่มีความสุขเพราะเราให้ นั่นแหละคือการภาวนาแล้ว เพราะเราเปลี่ยนมันได้ การภาวนาแบบนี้ดูธรรมดามาก แต่มันมีความหมายที่ยิ่งใหญ่ ผมเลยใช้วิธีการภาวนาแบบนี้กับทุกๆเรื่อง เช่นความโกรธ ความกลัว ค่อยๆทำไป โดยที่เรามีหมุดหมายไว้ในใจว่า ความกลัวที่เคยเข้มข้น มันค่อยๆจางออกไป ความรู้สึกขัดเคืองเมื่อมีอะไรมากระทบ มันค่อยๆจางไป แล้วสุดท้ายความรู้สึกแบบนั้นก็ค่อยๆหมดอิทธิพล หรือหมดพลังที่จะมาปรุงความหมายในชีวิตเรา และผมเข้าใจว่าสิ่งที่เรียกโดยชื่อไม่ค่อยได้นี่แหละ คือภาวนา คุณวรุณวานถามต่อไปว่า ถ้าอย่างนั้นการภาวนาก็ไม่ใช่แค่การไปนั่งสมาธิหลับตา หรือเดินจงกรมปฏิบัติธรรมในวัด อาจารย์ตอบว่าไม่ใช่ นั่นเป็นเพียงแค่ยอดที่มันโผล่ขึ้นมา แต่จริงๆมันมีฐานที่กว้างใหญ่ไพศาล อย่างตอนที่ผมเดินจากเชียงใหม่ไปเกาะสมุย เวลาที่ผมรู้สึกสะเทือนใจที่สุด เวลาที่ผมรู้สึกอะไรที่สุด มันไม่ใช่เพราะการเดิน มันมีอะไรซ่อนอยู่ในใจมาก่อนแล้ว แต่ที่เห็นไม่ชัดเพราะมีอะไรเล็กๆน้อยๆมาบัง สิ่งเล็กๆน้อยๆเหล่านี้ถูกเคลื่อนย้ายไป จนมาถึงจุดหนึ่ง สิ่งที่คลุมเครืออยู่เกิดกระจ่างแจ้ง เพราะฉะนั้นตอนที่ผมเดินด้วยจิตที่นิ่งสงบ สิ่งที่อยู่ในใจผมจึงโผล่ขึ้นมาทันที เพียงแค่กินอาหารมื้อแรกเป็นก๋วยเตี๋ยวชามหนึ่งที่ยังไม่ได้ปรุงรสอะไรเลย ผมบอกไม่ถูกว่าทำไมจึงต้องมีน้ำตาไหลออกมา มันเป็นความรู้สึกที่มหัศจรรย์มาก คือเรารู้อยู่แล้วว่าอาหารจำเป็น อาหารคือชีวิต สมัยเป็นสามเณรเรียนเรียนนักธรรมชั้นโท เขาสอนกันมาว่าถ้าถามว่าอะไรคือหนึ่ง ต้องตอบว่าอาหาร ถ้าชีวิตไม่มีอาหารหล่อเลี้ยง ความหมายอื่นที่จะบ่มเพาะให้ผ่านชีวิตนี้ก็เป็นไปไม่ได้ อันนี้เป็นคำถามที่ง่ายๆในวิชานักธรรม แต่วันที่ผมนั่งกินก๋วยเตี๋ยวแล้วเกิดภาวะอันนี้ มันไม่ใช่คำตอบตอนที่เป็นสามเณรสอบนักธรรมชั้นโทแล้ว มันเป็นความรู้สึกของมนุษย์คนหนึ่ง ที่หยั่งถึงคุณค่าของอาหาร ที่เพื่อนมนุษย์คนหนึ่งมอบให้ด้วยจิตใจที่ไม่ได้หวังจะเอาประโยชน์อะไรจากเรา ความรู้สึกนี้มากกว่าความขอบคุณ เขาไม่ได้ให้อาหาร แต่เขาให้ชีวิตผม ผมจะใช้ชีวิตนี้ให้ดีด้วยความสำนึกว่า ชีวิตที่ผมถือครองอยู่นี้ไม่ได้เป็นชีวิตที่ผมถือกรรมสิทธิ์คนเดียวแล้ว และไม่ใช่แค่ผู้หญิงคนนี้ ผมสำนึกไปทุกเรื่องตั้งแต่อดีตที่ผ่านมา พ่อแม่ญาติมิตรที่ให้ชีวิตผมมา ผมไม่เคยรู้สึกลึกซึ้งขนาดนี้ ความรู้สึกที่ยิ่งใหญ่แบบนี้ทำให้เราตระหนักว่า วันนี้เราเป็นผู้รับก็จริง แต่สุดท้ายแล้ว มันไม่มีผู้รับและผู้ให้หรอก มันคือความหมายของทานที่เราสั่งสอนกันมาทั้งชีวิต ความหมายของทานที่เราพยายามบำเพ็ญกันมาตลอด สุดท้ายเมื่อไปถึงจุดหนึ่งแล้ว ความหมายของทานปรากฏขึ้นในตัวเรา วันนี้เราอาจจะเป็นผู้รับ พรุ่งนี้เราอาจจะเป็นผู้ให้ ทานคือความหมายที่มีการให้การรับกัน นี่คือการภาวนาที่ไม่ใช่เชิงรูปแบบ การภาวนาคือการปฏิบัติธรรมที่ไม่ได้เป็นเรื่องของสถานการณ์อย่างใดอย่างหนึ่ง การภาวนาคือการปฏิบัติธรรมหรือการภาวนาทุกช่วงขณะในชีวิต สภาวะที่เป็นการปฏิบัติธรรมทุกช่วงขณะในชีวิตจึงเป็นสิ่งที่เราต้องบ่มเพาะ เพราะสุดท้ายไม่ว่าเราจะทำอะไร อยู่ในสำนักงาน อยู่บนรถเมล์ อยู่กับเพื่อน อยู่กับบ้าน สุดท้ายแล้วมันก็เป็นการภาวนาตลอดเวลา การภาวนาคือการบ่มเพาะให้เกิดปัญญาญาณ กลับมาติดตามรับฟังภาวนาเริ่มต้นณกมศูนย์ของท่านอาจารย์ประมวลเพ็งจันทร์ จะอ่านให้ฟังบ่ายชีได้ใหม่ในสัปดาห์หน้า หากท่านชอบคลิปนี้สามารถเป็นกำลังใจให้ชีได้ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ พิมพ์คอมเมนต์ หรือดูโฆษณา หรือสมัคร YouTube Premium หรือกดปุ่มขอบคุณ Super Thanks หรือสแกน คิว อาร์ Code เพื่อโอนเข้าบัญชี ขอบคุณทุกๆการสนับสนุนและการติดตามรับชมรับฟัง สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ